สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลสตอรี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับวันพฤหัสบดีนะครับวันที่4พฤษภาคมก็เป็นวันหยุดยาวของใครหลายคนนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่เป็นวันหยุดนะครับหลายคนก็ทราบเป็นอย่างดีว่า วันหยุดยาวแบบนี้ครับมันก็พอจะไปนู่นไปนี่ได้เนาะแต่ผมมา สัญจรไปข้างด้านนอกก็จะไปทำธุระอะไรเงี้ยแล้วแม่ง ปิดถนนนี่เหี้ยบ้านผมอยู่ละแวกชานเมืองของกรุงเทพมหานคร ไอสัตว์แม่งปิดถนน คือมันปิดเพราะว่าซ่อมแซมหรือบางอย่างแต่มึงก็ไม่ควรปิดกลางวันปะวะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งติดแบบนี่ผมหนีขับอ้อมโลกมาเลยเพราะว่า แม่งติดสัตว์ติดแบบโอ้โหเหี้ยไม่ไหวว่ะนะครับก็ไม่รู้บ่นทำไมให้พี่ฟังก็ไม่รู้ว่าท่านใดอยู่ในละแวกเดียวกับบ้านผมก็ รับชะตากรรมไปเหี้ยแม่งปิดถนนเฉย มาปิดเชี่ยตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะอ่ะโอเคบ่นไปก็ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครับก็วันนี้ครับมี ฟุตบอลให้ดูต่อเนื่องกันอีกหนึ่งวันนะครับเมื่อวานนี้เป็นไง โอเคลิเวอร์พูลแม่งไม่มาตามนัดนะครับแม่งไม่ยอมยิงลูกที่2สุดท้ายจบลูกเดียวก็เข้าใจได้แต่ซิตี้ตามเป้าครับแล้วก็ อย่างที่บอกไปเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์เขาก็จะทำประตูสำคัญของเขาได้ครับคือทำประตู ที่35นะครับเป็น ผู้เล่นคนเดียวครับที่ทำประตูได้ มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกหนึ่งฤดูกาลแถมแม่งมาปีแรกแม่งใส่เต็มเลย35ประตูก็ ต้องให้มึงอ่ะไอ้เหี้ยและยังมีโปรแกรมเหลือตั้ง5เกมก็ยังคงทำได้อีกดีไม่ดีผมว่ามี40นะครับ ก็ได้ทำสถิติไว้ไม่มีใครทำลายได้นะครับก็สุดยอดมากๆก็ต้องชื่นชมว่ามันเก่งจริงๆส่วน ก็เมื่อวานอย่างที่บอกไปว่าซิตี้กับลิเวอร์พูลก็ happy นะครับก็โอเคลิเวอร์พูลอาจจะทำให้ เดิมทีเราจะได้กินหูฉลามหนึ่งใบเต็มๆก็เหลือแค่กินแค่ครึ่งใบก็ไม่เป็นไรถือว่ายังอร่อยอยู่นะครับวันนี้ครับมีแมนยูเจอไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับซึ่งหลายคนก็ทราบเป็นอย่างดีว่าเกมเลกแรกของฤดูกาลที่ไบรตันมาถลกหนังถึงบ้านผีแดงเลยนะครับก็เจ็บปวดรวดร้าวไปก่อนที่แมนยูเอาคืนได้กับการเขี่ยไบรตันตกรอบฟุตบอลถ้วยรอบรอง FA คัพนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็มาเจอกันในสภาพแตกต่างกันนะครับไบรตันเนี่ยนักเตะ กลับมา แทบจะครบถ้วนหมดแล้วนะครับกลับมาเยอะมากมิโตมะก็ลงแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นอีกหลายๆคนก็กลับมาแล้วถือว่าน่าสนใจเลยกับการจัดทัพว่าจะมาลักษณะแบบไหนโรเบโตเดแซบี้เขาจะออกแบบทีมเป็นแบบไหนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่น่าดูในคืนนี้ มาเสียกว่าดูว่าแมนยูจะจัดทัพแบบไหนด้วยซ้ำนะครับคือแมนยูเนี่ยปัญหาบาดเจ็บก็ยังมีรังควานอยู่บ้างนะครับผมไม่แน่ใจว่ามากัสแรชฟอร์ดพร้อมหรือยังแต่ก็เห็นว่าลงสนามไปแล้วบ้างก็คิดว่าน่าจะพร้อมแหละน่าจะพอช่วยทีมได้นะครับก็ หลักๆเกมนี้ผมว่าคงจะเปลี่ยนหลายตำแหน่งนะครับ ในรายของเกมรุกอันโตนี่นะครับก็น่าจะต้องมีการพูดคุยแล้วว่า ยังดีอยู่ไหมนะครับส่วนอื่นๆนะฮะก็คงจะไม่เปลี่ยนอะไรเยอะบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ แล้วก็ยังมีคริสเตียนเอริกเซนนะครับแล้วก็คาเซมิโร่ผมว่ากวนนี้ลงครบแน่นอนนะครับส่วนอื่นๆก็คงจะ ดูเกมรับหน่อยว่าลินเดเลฟจะ ต้องยืนกับใครครับเพราะว่าวารายก็ไม่อยู่แบ็กควายก็หัวคุย <laughs> พูดกันหยาบคายเลยว่าหัวคุยแล้วก็ รวมไปถึง อีก มากมายอ่ะการเอาลุคชอมาเล่นเซนเตอร์แล้วก็ใช้ เดียโก้ดาโลเนี่ยยืนวิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่มันก็เหมือนวินนิ่งอ่ะที่แบบว่า ศักยภาพของทีมเนี่ยมันเป็นรองเยอะนะครับคือ ค่าพลังของดาโลอาจจะเป็นแบบระดับ75เวอร์ชั่น ฝั่งขวาแต่พอมาเป็นฝั่งซ้ายอาจจะเหลือ50อะไรอย่างเงี้ยแบบพลังน้อยอ่ะนะครับก็คงจะเป็นงานหนักหน่อยเกมนี้ผมก็เลยไม่เชียร์แมนยูเลยแล้วดีไม่ดีนะการขับเคี่ยวระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลในการแย่งอันดับ4กันเนี่ยสนุกมากขึ้นครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกในช่วงท้ายฤดูกาลเลยก็ว่าได้อันนี้คือมุมผมนะผมว่าแม่งออกมาเป็นแบบนี้แน่นอนคือเร้าใจนอกจากการลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้กับอาร์เซนอลแล้วจะมีการลุ้นอันดับ top 4ของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลครับ ให้นิวคาสเซิลไปมึงอันดับ3ไปเลยไอ้สัตว์แต่ ของแมนยูเนี่ยน่าจะเหนื่อยหน่อยและเกมเนี้ยก็น่าจะเป็นเกมที่ผิดหวังของแมนยูผมขออนุญาตเชียร์ไบรตันออกนอกหน้าเลยแถมเตะที่เอเม็กซ์ด้วยผมว่าไม่น่ารอดนะครับนั่นคือ อังกฤษไปดูที่ อีกหนึ่งคู่ผมแถมให้เป็นกัลโช่เซเรียอาอิตาลีดันกวาดตาไปเจอนาโปลีครับคือนาโปลีเนี่ยเขาก็ยังเบียดแย่งกับลาซิโออยู่ซึ่งลาโอแม่งก็ชนะมาถ้าผมจำไม่ผิดนะชนะนะทำให้แต้มมันก็ว่าเข้ามาใกล้ขึ้นแต่ นาโปลีต้องการมากกว่า1คะแนนในการกอดแชมป์สกูเดโต้ไว้ให้แน่นผมว่านาโปลีทำได้เกมที่เจออูดิเนเซ่ครับไม่ใช่งานยากไม่ใช่งานง่ายเลยนะเพราะว่าอูดิ เขาก็เล่นดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่ผ่านมา6เกมหลังสุดของทางนาโปลีเนี่ยพวกเขาชนะแค่2เกมนะครับเสมอไป3แพ้1มันก็ ดูไม่ดีอ่ะโอเคมันดูไม่ดีอ่ะผมว่างานนี้ผมเชียร์ไปที่ ไอ้เชี่ยแม่งใจหนึ่งก็รัก โทษครับใจหนึ่งก็รักนาโปลีอยากให้ได้แชมป์ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าจะไม่ชนะเอลดิเนเซ่อ่ะเหี้ยเสมอไปสัตว์คู่นี้เสมอแบบมีสกอร์ เสมอแบบสกอร์เยอะนะครับผมว่าน่าจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับก็ติดตามกันได้เหมือนเช่นเคยกับส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ส่องไกลเหมือนเดิมนะฮะก็ติดตามได้กับทีเด็ดส่องไกลแล้วก็ทุกช่องทางที่เรามาฝากกันใน YouTube ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเควันนี้ผม ประสาทแดกกับการจราจรและไอ้เหี้ยรถแม่งติดเฉยทั้งที่เป็นวันหยุดนะครับก็ <laughs> สวัสดีครับ